เบิ่งครับโอ้ คักเลยครับห้างนี้มีแล้วนะครับเดี๋ยวจัดการเลยนะครับเบิ่งครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันนะครับว่าห้างสิเป็นจังไดนะครับ โอ้ยสุดยอดครับผมขาวจัวเลยครับ โอ้ยสุดยอดครับผม เบิ่งครับ โอ้สุดยอดครับผมเบิ่งครับ นี่คือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งนะครับในร่วงผึ้งเลยนะครับผม ช้ำๆครับผม งามๆเลยครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับแดดแรงๆนะครับผม ก็ยังออกมาตามผึ้งอยู่นะครับยังออกมาตามผึ้งอยู่นะครับผม พอดีนะครับเห็นตัวผึ้งนะครับพอดีเห็นตัวผึ้งนะครับเลยจอดรถดูนะครับ นี่ครับบินออกมาจากตรงนี้นะครับบินออกมาจากตรงนี้นะครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ ยังไม่เห็นรังนะครับแต่เห็นตัวเข้าไปนะครับตัวออกมาตัวเข้าไปนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ออกมาจากตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะรกนะครับพี่น้อง โอ้ยรกนะครับ ให้เบื้องโตนะครับออกมาจากมองนี้นะครับ นี่ครับออกมาครับเข้าไปครับ ผมต้องอ้อมนะครับผมต้องอ้อมไปอีกทางนึงนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้นะครับ นี่ครับ เขาไปเต็มเลยครับผม ถ่ายเบื้องชัดบ่ได้นะครับมันย้อนแสงนะครับนี่ครับเขาไปหลายเลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าเห็นบ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอ้อมไปอีกครั้งนึงนะครับ ครับกะบ่ต้องอ้อมนะครับผมเห็นช่องพอดีนะครับมีช่องเข้าไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาไปลุ้นกันเลยนะครับ อุ้ยครับเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ พูนครับพูนครับเดี๋ยวเผาไปเบิ้งครับเผาไปเบิ้งไกลๆนะครับ โอ้ห้างไงเลยครับผม โอ้ห้างแบบงามเลยครับ งามเลยครับผม เบิ่งครับโอ้ คักเลยครับห้างนี้มีแล้วนะครับเดี๋ยวจัดการเลยนะครับเบิ่งครับ นี่คือเพิง มีร่างแล้วนะครับ รังแรกของฤดูกาลนะครับเดี๋ยวตีเลยนะครับ โอ้งามครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งพาไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบิ่งครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือมีร่างแล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับ โอ้ยางงามเลยครับ ก็ที่ออกไปเฮ็ดคุบนะครับเฮ็ดคุบตีเลยนะครับ ครับก็เฮ็ดครบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับครบนะครับสำหรับตีผึ้งนะครับ ก็อุปกรณ์บ่พอมันได้นะครับมื้อนี้ก็มีถังใบเดียวนะครับผมบ่ได้เอา มีดตัด ลังมานะครับบ่ได้เอามีดตัด ลังผึ้งมานะครับ เดี๋ยวใส่มีดพกนะครับยังดีที่มีมีดพกมาอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันนะครับ ว่าห้างสิเป็นจังไดนะครับ บ่ทันถือควันนะครับเดี๋ยวเป่าควันใส่นะครับ น้ำนะครับมีน้ำนะครับลำบากนิดนึงนะครับ ควันไปโดนแล้วครับ ควันไปโดนแล้วครับผม นำมาเบิ่งกันนะครับ โอ้ยสุดยอดครับผมขาวจัวเลยครับ โอ้ยสุดยอดครับผม นี่ครับบ่ทันเห็นหัวน้ำนะครับ โอ้ยหัวน้ำก็งามครับ งามผมงามงามครับผมงามครับ โอ้ย นี่ครับผมไปยังไม่ทันถึงนะครับ เดี๋ยวต้อง ฝ่าน้ำเข้าไปนะครับมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับมีแต่น้ำนะครับ ขึ้นมาหอนห้างแล้วนะครับ นี่ครับผม งามเลยครับผม โอ้ สุดยอดนะครับเบิ้งหัวน้ำครับ ช้ำๆครับผมช้ำๆครับเบิ้งครับ โอ้สุดยอดครับผมเบิ้งครับ นี่คือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งนะครับในร่วงผึ้งเลยนะครับผม โอเคครับตัดครับผม งามๆครับผม ช้ำๆครับผม งามๆเลยครับ สวยงาม นี่เป็นเกสรผึ้งนะครับ มีดบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับเพราะว่ามีดผมมัน บ่ได้ใส่ตัดผึ้งนะครับอันนี้ไว้จิ้มเห็ดนะครับ มีตัดผึ้งผมบ่ได้มานำนะครับก็บ่พร้อมปานใดนะครับมื้อนี้ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างใต้นะครับ ก็มาสรุปผลงานกันนะครับนี่ครับตัวอ่อนนะครับผม เต็มพอดีนะครับประมาณ น่าจะประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับผม ส่วนน้ำนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเพิ่งครับงามๆครับผม ประมาณขวดกว่าๆนะครับประมาณขวดกว่าๆนะครับผม ถือว่าหมานเลยนะครับมือนี้นะครับ ตัวอ่อนงามๆครับผม แล้วก็มี เกสรนะครับเกสรผึ้งนะครับนี่คือเกสรผึ้งนะครับ ก็ห้างแรกนะครับสำหรับ ฤดูกาลใหม่นะครับเริ่มแล้วนะครับผม ก็ ต่อไปก็คงสิได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับพวกคลิปตีผึ้งนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ